พุดกรองทายาทจอมเวท ประพันธ์โดยรอรติการ บทที่ 1 ยามเย็นย่ำของกลางเดือนตุลาคม ขณะที่เจ้าเลิศชายหนุ่มที่รูปงามที่สุดในหมู่บ้านกำลังนั่งกอดเข่าอย่างกลัดกลุ้ม สายตาทอดมองดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับเหลี่ยมเขา สายลมเย็นพัดมากระทบผิวกาย จนกระทั่งมันรู้สึกเลยว่า บัดนี้ได้มีใครบางคนมายืนอยู่ทางด้านหลัง มืออันเหี่ยวย่นวางพาดลงไปที่ไหล่ของมันทำเอาเจ้าเลิศถึงกับสะดุ้งโหยง เอ็งนั่งเวอร์แบบนี้มาหลายวันแล้วนะเจ้าเลิศ ไหนมีเรื่องอะไรพอจะเล่าให้อาจารย์ฟังได้ไหม อาจารย์ในสมองของข้าตอนนี้คิดแต่เรื่องที่จะไปแก้แค้นให้กับครอบครัวของข้าเท่านั้น อ๋อ จะว่าไปแล้วฝีมือการสู้รับยิงปืนและคาถาอาคมของเองนั้นก็ไม่เป็นสองรองใครโดยเฉพาะวิชาหัวใจสมิง เฮ้ยไอ้เลิศเอ็งจะไปแก้แค้นไม่คิดจะชวนเพื่อนอย่างข้าไปด้วยเลยหรือไงวะ ไอ้ก้านเพื่อนร่วมสำนักเอ่ย มันจะดีเหรอวะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายของครอบครัวข้าและแค้นนี้ข้าก็ต้องชำระสะสางเอง บ้าข้านี่เป็นเพื่อนเองนะโว้ยเราสาบานกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนรักกันไม่มีความลับต่อกันไปไหนเราก็จะไปด้วยกันมีทุกข์ก็ต้องช่วยกันแก้มีสุขก็ต้องแบ่งปันกันอย่าลืมสิวะ เออข้าขอบใจเองมากนะก้านข้าจะไม่ลืมหรอกขอบใจเองจริงๆ เอาละไอ้ก้านเองพูดมันก็ถูกเองทั้งสองต่างก็สำเร็จวิชาด้วยกันแล้วทั้งคู่ก็ขอให้เกื้อกูลกันรักใคร่กันฉันพี่น้องไปเถอะพวกเจ้าจงออกไปและกลับไปยังหมู่บ้านห้วยทรายงามของเองนะไอ้เลิศไปหาผู้ใหญ่ทองดีแล้วเองจะได้กลับไปอยู่บ้านของเองที่ดินของพ่อแม่เองยังอยู่โจรมันปล้นข้ามันก็เอาไปได้เพียงสมบัติและวัวควายเท่านั้นส่วนที่ของเองผู้ใหญ่น่ะได้เก็บเอาไว้ให้แล้วนอกจากเรื่องที่ทางแล้วเองจะได้ข้อมูลกระจ่างแจ้งทุกอย่าง ไอ้ก้านกับไอ้เลิศพากันเก็บข้าวของและกราบลาอาจารย์แล้วจะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นก่อนไป อาจารย์ได้มอบของสำคัญให้กับไอ้เลิศ แต่ไม่ได้ให้เพียงแต่ไอ้เลิศเท่านั้น ไอ้การก็ด้วย จะหาว่าลำเอียงก็คงไม่ผิด เพราะก่อนหน้าที่จะมอบของนั้น อาจารย์เท่าปรังได้บอกถึงสรรพคุณของของวิเศษกับเจ้าเลิศแล้ว เพราะระหว่างศิษย์ทั้งสองนี้ นิสัยใจคอแตกต่างกันลิบลับ และวิชาที่สอนศิษย์ทั้งสองนั้น มันมีความเหมือนที่แตกต่าง โดยเฉพาะเคล็ดลับหัวใจเสือสมิง ที่มีเลิศเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ได้เรียนแบบสมบูรณ์ คนละอย่างกับก้านที่ได้เรียนเหมือนกัน แต่ไม่รู้เคล็ดวิชาที่เรียกว่า หัวใจสมิงอย่างแท้จริง เลิศจึงได้ลูกประคำเขี้ยวสมิง และเกร็ดอาคมเหล็กน้ำพีไป เรื่องสรรพคุณนั้นได้มีการเรียนรู้มาก่อนแล้ว อาจารย์ทำไมต้องให้ข้าคนเดียวด้วยล่ะครับ ทำไมไม่ให้ไอ้ก้านมันด้วย กล่าวกับอาจารย์ปรัง
ของใครก็ของมัน มันจะต้องตรงจริตตรงนิสัย อาจารย์น่ะดูดีแล้ว
และนั่นคือการสั่งให้เลิศเก็บไว้เป็นความลับ เมื่อกราบลาอาจารย์ปรังแล้ว สองเพื่อนเกลอก็มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านห้วยไทรงาม อันเป็นหมู่บ้านที่เลิศจากมาร่วม10 ปี เพราะตอนนั้นที่พ่อแม่เขาถูกฆ่าตาย เขามีอายุเพียง9 ขวบเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาอายุ19 เกือบจะเข้า20 นับว่าเป็นหนุ่มฉกรรจ์ ทั้งสองเดินทางมากว่าจะถึงหมู่บ้านก็มืดค่ำ ในหมู่บ้านมีร้านค้าเล็กๆ ที่มีคนนั่งกงเหล้าอยู่นั้นก็คือ เจ้าแก้วขี้เมานั่นเอง แกไม่มีลูก ไม่มีเมียหรอก ขอเงินคนนั้นได้นิดหน่อย คนนี้ได้หน่อย แกก็มานั่งกินเหล้าเมาอยู่แบบนี้ทั้งวัน สองหนุ่มวัยฉกรรจ์เดินเข้ามาถาม พ่อลุง พ่อลุงครับ พอจะรู้จักบ้านของผู้ใหญ่ทองดีไหมล่ะครับ
โอ้ย บ้านของผู้ใหญ่ทองดีนะเหรอ นู่น ตรงไปอีก3หลังนู่นน่ะ บ้านไม้หลังใหญ่ๆนั่นแหละ มีป้ายตัวเบิ่มเทิมอยู่หน้าบ้านนั่น ว่าแต่เองน่ะเป็นใครหรือ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
แกซักด้วยอาการอ้อแอ
อ๋อ ข้าชื่อเลิศ และนี่เพื่อนข้าชื่อก้าน มีธุระจะมาหาพ่อผู้ใหญ่นิดหน่อยนะจ๊ะ ขอบใจพ่อลุงมากนะจ๊ะ เออ เปลี่ยนจากคำขอบใจ เป็นเลี้ยงเหล้าข้าสกงได้ไหมล่ะวะ อ๋อ ได้สิได้
ว่าแล้วก็ล้วงเงินส่งให้เจ้าแก้วขี้เมา แล้วทั้งคู่ก็เดินจากไป มุ่งหน้าไปตามทาง แล้วก็เห็นป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ที่สลักไว้บนแผ่นไม้เริ่มเทิมว่า ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ อยู่ไหมนอนหรือยังละจ๊ะ ยัง ใครวะ มาเรียกข้าค่ำค่ำมืดมืดแบบนี้ ข้าเองข้านะไอ้เลิศลูกแม่สร้อยกับพ่อสงนะจ๊ะฮะเอ็งว่ายังไงนะแล้วนั่นมากับใครอีกคนละนั่นอ๋ออันเนี้ยเพื่อนของข้าเองชื่อว่าการเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พ่อเฒ่าปรางนะจ๊ะอ๋อเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนสิวะ
ทั้งสองเดินขึ้นเรือนไปพร้อมกับยกมือไหว้
เออนั่งลงก่อนพุดซ้อนเอ้ยไปหาน้ำหาท่ามาให้พี่เขาสิลูก
พุดซ้อนเหรอจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
โอ้โหโตเป็นสาวแล้วนะเนี่ยเออมันก็โตเป็นสาวพอๆกับเองเป็นหนุ่มนั่นแหละมันนะก็อายุอ่อนกว่าเองแค่2 ปีนี่เองนะ
ที่ข้ามาที่นี่ข้าจะมาฟังเรื่องราวทั้งหมดเพื่อแก้แค้นให้พ่อกับแม่ของข้า
นั่นก็แสดงว่าเอ็งพร้อมแล้วใช่ไหม
จ้าพ่อผู้ใหญ่และข้าก็จะมาอยู่ที่นี่เลย
เออที่ดินของเอ็งก็ยังอยู่นั่นแหละข้าดูแลให้อยู่ส่วนถ้าเอ็งจะมาอยู่ก็ปลูกบ้านปลูกกระต๊อบเอาเองก็แล้วกันนะ
พุดซ้อนส่งขันน้ำให้หนุ่มทั้งสองก่อนจะนั่งลงข้างๆบิดา
พุดซ้อนเองน่ะจำพี่เลิศเขาได้ไหม
สวัสดีจ้าพี่เลิศข้าจำได้อยู่แล้วล่ะพ่อเธอยกมือไหว้ทั้งสองเพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าอายุอ่อนกว่า
เองกลับมานี่ก็แสดงว่าคงจะพร้อมแล้วสินะ
ชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆแววตาฉายความเด็ดเดี่ยวหลังจากนั้นผู้ใหญ่ทองดีก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังและบอกว่าไอเสือที่ฆ่าพ่อแม่นั้นชื่ออะไรและกบดานอยู่ที่ไหน
แล้วมันน่ะยังกลับเข้ามาปล้นในหมู่บ้านเราอีกหรือเปล่าละจ๊ะพ่อผู้ใหญ่ ก็มาบ้างนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะห่างไปเพราะมีทางการเข้ามาตรวจตราอยู่บ่อยๆ ข้าจะจัดการกับมันให้จงได้แล้วถึงจะกลับมาสร้างบ้านเรือน ข้าว่าเองน่ะสร้างกระต๊อบอยู่กันก่อนเถอะอย่างน้อยก็จะได้มีที่ซุกหัวนอนหรือว่ายังไง ข้าจะเกณฑ์ชาวบ้านไปช่วยตัดไม้แล้วก็มาช่วยเองสร้างก็แล้วกันคืนนี้ก็นอนซะที่นี่เถอะนู่นน่ะมีกระต๊อบหลังเล็กๆอยู่ข้างๆยุงข้าวนู่นไปพุดซ้อนไปหาอะไรมาให้เขาสองคนกินหน่อยค่ำมืดดึกดื่นแล้วจะได้พักผ่อนกันเดินทางมาเหนื่อยๆ
จ้ะพ่อเธอชำเลืองมองหน้าเจ้าเลิศด้วยสายตาเอียงอายแต่ก้านนั้นกลับมองพุดซ้อนเรียกว่าอย่างตื่นตะลึงในความงามเมื่อทั้งสองกินข้าวกินปลาแล้วเลิศจะยกสำรับกับข้าวไปล้างนั่นพี่เลิศจะทำอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อพี่จะเอาสำรับไปล้างนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าเอานี่ผ้าห่มกับหมอนน้ำท่าตักเอาที่ตุ่มหน้ากระท่อมอาบได้เลยนะจ๊ะนี่เป็นหน้าที่ของข้าเองส่งผ้าห่มให้ทั้งคู่แล้วเธอก็ยกสำรับเดินไปทางหลังบ้าน
ไปกันเถอะวะไอ้ก้านจะได้อาบน้ำนอนกัน
อ้าวเฮ้ยไอ้ก้านไปอาบน้ำนอนกัน เออ ว่าแล้วก็มองตามหลังพุดซ้อนไปส่วนผู้ใหญ่ทองดีขอตัวเข้าไปนอนแล้วเมื่ออาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้าไปในกระท่อมที่ถูกปัดกวาดทำความสะอาดอย่างดี ผ้าห่มยังคงหอมกลิ่นแดด พรุ่งนี้ข้าน่ะจะไปถางหญ้าที่คุ้มของพ่อแม่ข้าที่ทิ้งเอาไว้ให้หลังจากนั้นน่ะก็จะสร้างกระท่อมพักอาศัยก่อนอยู่ที่นี่นานเกรงใจผู้ใหญ่เขาและอีกอย่างมันดูไม่ดีด้วยเพราะพุดซ้อนเป็นสาวเป็นนาง เอ็งว่ายังไงข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละว่าแต่เอ็งกับพุดซ้อนน่ะดูสนิทสนมกันดีนี่ว่า อ๋อ ก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะพ่อแม่ข้ากับผู้ใหญ่เป็นเพื่อนกันด้วยนะข้ากับพุดซ้อนก็เลยได้เล่นด้วยกันแต่ตอนไปเด็กไม่ไหวว่ะขี้แยจะตายใครจะนึกว่าโตเป็นสาวแล้วจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนและยังสวยมากอีกด้วย ตอบกับเพื่อนไปแล้วก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาจึงหันกลับไปมอง อ้าวหลับไปซะละหลับง่ายจริงเชียวแต่จริงๆแล้วเจ้าก้านยังไม่หลับได้แต่หลับตาฝันหวานถึงใบหน้านวลนั้นต่างหากเล่าเพียง3 วันกระท่อมหลังน้อยยกใต้ถุนสูงเป็นอันเสร็จพร้อมกับรั้วรอบขอบชิดที่เป็นรั้วไม้ไผ่ชาวบ้านเมื่อรู้ว่าเจ้าเลิศกลับมาแล้วต่างก็ช่วยกันอย่างขยันขันแข็งด้วยเพราะเห็นว่าเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ส่วนเจ้าเพื่อนมันน่ะเหรอสายตาลอกแลกยังไงพิกล
เอาละนอกจากจะมีที่ไว้สำหรับปลูกบ้านปลูกกระท่อมแล้วพ่อแม่เองก็ยังทิ้งนาไว้ให้อีก10 กว่าไร่ลุงก็ให้เขาเช่ามาปีละ500 บาทผ่านมาร่วม10 ปีมีเงินถึง 5,000 บาทเชียวนาพรุ่งนี้ลุงจะไปเบิกที่ธนาคารมาให้
ไม่ต้องรีบหรอกจ้าเอาไว้ข้าจำเป็นต้องใช้จะบอกนะจ๊ะ
เออจะเอาอย่างนั้นก็ได้ถ้างั้นเอาไป1,000เท่ากับเหลือที่ลุงอีก 4,000 นะเพราะเองยังคงต้องกินต้องใช้
เลิศยกมือไหว้ก่อนที่จะรับเงินนั้นมา
ที่เหลือเองก็เก็บเอาไว้เป็นทุนรอนเพื่อจะได้เอาไว้ทำนาของเองต่อไปนะเจ้าเลิศเอ้ยส่วนเรื่องนั้นเองจัดการธุระเรื่องบ้านเรือนอะไรของเองให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วเราค่อยวางแผนกัน
ได้จ้ะลุงผู้ใหญ่ข้าขอบคุณลุงผู้ใหญ่มากนะจ๊ะที่เป็นธุระดูแลให้ทุกเรื่องเลย
ก็เพราะไอ้ส่งกับนางสร้อยพ่อแม่เองน่ะมันเป็นเพื่อนรักของข้านี่ว่าหากข้าไม่ช่วยดูแลแล้วใครจะช่วยละวะที่ข้าส่งเองไปอยู่กับอาจารย์ปลังก็เพราะว่าอยากจะให้เองน่ะมีวิชาอาคมติดตัวเพื่อที่จะมาแก้แค้นก็เท่านั้นแหละถ้าไม่เพราะเรื่องนี้ข้าก็เลี้ยงเองเป็นลูกบุญธรรมไปแล้วล่ะเองเข้าใจใช่ไหม
ข้าเข้าใจจ้ะลุงผู้ใหญ่ และข้าก็ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูข้า ข้าก็รักและเคารพเหมือนพ่อกับแม่คนที่สองของข้าเหมือนกัน ว่าแล้วมันก็คุกเข่าก้มลงกราบ ผู้ใหญ่ทองดีรีบรับไหว้มัน
อย่าทำถึงขนาดนั้นเลย ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก ข้าไม่ใช่พระ ไป ไปนอน ที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่ม และก็ถ้วยชามรามไหไปเอาที่บ้านของข้า ไม่ต้องซื้อให้เสียเงินหรอกนะ
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้วางแผนที่จะออกจัดการกับคนที่ฆ่าพ่อแม่ของมัน
เอ็งจะเอาอย่างไงวะเจ้าเลิศ ไหนลองว่าแผนของเอ็งมาให้ข้าฟังหน่อยสิ ข้าคิดว่าคงจะต้องยืมเกวียนของพ่อผู้ใหญ่ก่อน ทำเป็นว่าขนของแล้วก็เดินเข้าไปใกล้เขตชุมโจรของมัน มันจะต้องออกมาไล่ล่าและดักปล้นข้าแน่ หลังจากนั้นน่ะข้าก็จะจัดการกับมันเอง แต่เอ็งอย่าลืมนะว่ามันน่ะนอกจากจะโหดเหี้ยมแล้ว ฝีไม้ลายมือของมันก็ไม่เป็นสองรองใคร ยิ่งคาถาอาคมด้วยแล้วล่ะก็ มันแปลงร่างเป็นเสือได้เอ็งก็รู้นี่ หรือว่าลืมไปแล้วล่ะวะ อะไรที่มันทำได้ข้าก็ทำได้เหมือนกันพ่อผู้ใหญ่ อาจารย์พ่อเฒ่าปรังประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับข้าทั้งสองคนจนช่ำชองแล้ว และข้าก็จะไม่อยู่ในความประมาทหรอก ก็ดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปด้วยกับเอ็งอีกคนหนึ่ง อย่างน้อยข้าจะได้แก้แค้นให้เพื่อนรักของข้า ลุงผู้ใหญ่อยู่ดูแลพุทธซ้อนนี่แหละ เรื่องนี้ข้าจัดการกับเพื่อนข้าเอง ไม่ได้สิวะ ข้าบอกแล้วไงว่าข้าต้องการจะมีส่วนร่วมแก้แค้นให้เพื่อนของข้าเช่นเดียวกัน พวกเอ็งไม่ต้องห่วงหรอก ข้าเองก็มีดีพอตัวอยู่หรอกว่า ไม่อย่างนั้นจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านจนมาถึงทุกวันนี้ ข้ากราบขอบคุณลุงผู้ใหญ่อีกครั้งนะจ๊ะ เออ ไหว้พระเถอะ แล้วจะลงมือกันเมื่อไหร่ล่ะ อ้าว เฮ้ย ข้าถามเอ็งนะ แล้วเอ็งชะเง้อมองอะไรของเอ็งแล้ววะไอ้เลิศ อ๋อ หาพระนะจ๊ะ บะ ไอ้นี่ มันใช่เวลามาเล่นไหมล่ะเฮ้อ ข้าไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ ก็ลุงผู้ใหญ่บอกข้าไหว้พระ ข้าก็เลยคิดว่ามีพระมาแถวนี้ ปัดโธ่ มันเป็นคำพูดเวลาที่รับไหว้เท่านั้น เจ้าเบือกเอ้ย ทีนี้จะตอบข้าได้หรือยังล่ะวะ ว่าไปเมื่อไร ข้าคิดว่ามะรืนนี้ คืนนี้เป็นคืนวันพระ ขอข้าทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน ได้ ได้สิ ตกลงตามนั้นแหละ เอ็งว่ายังไง ข้าก็ว่าตามแล้ววะ
ผู้ใหญ่ทองดีว่า เมื่อถึงคืนวันเพ็ญ15 ค่ำ เจ้าเลิศก็ได้นำกระสุนออกมา พร้อมกับอาวุธและกริชอาคม พร้อมด้วยประคำเขี้ยวสมิงออกมากองรวมกัน ที่โต๊ะขนาดไม่ใหญ่นัก ซึ่งใช้เศษไม้ที่เหลือๆมาทำ
เฮ้ย นั่นเอ็งขนอาวุธออกมาทำไมเยอะแยะวะไอ้เลิศ
เจ้าก้านถาม ข้าก็จะเอามาปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้จะได้พร้อมใช้งานเลย เอ็งจะปลุกเสกของเอ็งด้วยไหมล่ะ ถ้าจะให้ข้าปลุกเสกให้ก็เอาออกมาวางรวมกันที่นี่แหละ แหม เอ็งทำอย่างกับว่าศึกพรุ่งนี้มันจะหนักหนาสาหัสมากอย่างนั้นนั่นแหละ มันก็มากพอดูอยู่เหมือนกันนะ เมื่อ10 ปีก่อนเนี่ย ฝีมือมันสามารถฆ่าพ่อข้าได้ ทั้งๆที่ฝีมือของพ่อข้าก็ไม่ได้กะโหลกกะลา มีวิชาอาคมพอตัว เพียงแต่ว่าวันนั้นน่ะตกอยู่ในความประมาทจึงได้เกิดเรื่องขึ้น มันแปลงร่างเป็นเสือตัวใหญ่ตะปบหัวพ่อข้าจนคอหักตายคาที่ ส่วนแม่ของข้าเจอเล็บข่วนหนังหน้าผากเปิดลงมาจนถึงคาง ตาหลุดห้อยลงมาทั้งสองข้าง แล้วมันเข้ามาขบขย่ำยังไม่ปราณี เฮ้ย แล้วเอ็งรอดมาได้ยังไงละวะ เพราะวันนั้นน่ะข้าไปเล่นกับพุทธซ้อนน่ะสิ พอข้ากลับมาเห็นเข้าข้าจึงแอบอยู่หลังต้นไม้ต้นนั้นน่ะ ว่าพลางก็ชี้มือไปยังต้นก้ามปูใหญ่ที่อยู่หลังบ้าน มันใหญ่ขนาด3 คนโอบเห็นจะได้ ลุงผู้ใหญ่น่ะได้ยินเสียงปืนแล้วก็เสียงเสือ ก็เลยย่องตามมา หวังจะมาช่วยพ่อข้า ท่านเห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จะเข้าไปช่วยก็เห็นทีว่าไม่ไหว เพราะมันคนมากกว่า และมีวิชาอาคมเหนือกว่า ขณะที่ข้ากำลังร้องไห้อยู่นั่นน่ะ พ่อผู้ใหญ่จึงได้เอามือปิดปากข้า และก็อุ้มข้ากลับไปยังบ้านของแก พอเหตุนี้ข้าจึงรอด เอ็งเข้าใจหรือยังล่ะ วันรุ่งขึ้นเลิศกับก้านจึงไปหาผู้ใหญ่ที่บ้าน ก็พบว่าแกให้คนงานเอาวัวออกมาเทียมเกวียนเรียบร้อยแล้ว ด้านบนก็มีหญ้าและก็ฟางกองอยู่ แล้วใช้ผ้าใบคลุมเอาไว้
เราไปกันได้หรือยังละวะ ข้าพร้อมนานแล้ว
ผู้ใหญ่ทองดีว่า ถ้าอย่างนั้นข้าบังคับเกวียนเอง ลุงผู้ใหญ่กับเจ้าก้านน่ะนั่งอยู่บนผ้าใบก็แล้วกัน ว่าแล้วทั้งสามก็ออกเดินทางไป จะไม่ให้ข้าไปจริงๆหรอ ข้าขอไปด้วยนะพ่อ พี่เลิศ
ไม่ได้หรอก มันอันตราย พุทธซ้อนอยู่ที่บ้านนี่แหละ แล้วพ่อกับพี่จะรีบกลับมา
พี่ก็ด้วยนะจ๊ะ เจ้าการพูดแทรกขึ้น ก่อนที่จะทำหน้าเจือน เมื่อเจอกับสายตาพิฆาตของผู้ใหญ่ที่มองจ้องมา เสียงกระดิ่งคอวัว ดังโปเลงโปเลงมาแต่ไกล ลูกสมุนของไอ้เสือชาติได้ยิน จึงได้รีบเข้าไปรายงาน เสือชาติที่อยู่ด้านใน
พี่ชาติ พี่ชาติ มีวัวขนสินค้ากำลังจะผ่านมาทางนี้ ข้าได้ยินเสียงกระดิ่งดังโปเลงโปเลงมาแต่ไกลเลย จะรอช้าทำไมล่ะวะมันมากันกี่พลเกวียนแล้วมากันกี่คน ลำเกวียนเดียวเองพี่มากัน3 คน เอ็งก็เอาคนไปล้อมมันเอาไว้แล้วก็ยึดเอาสินค้ากับวัวของมันมาแล้วก็ไล่มันไปถ้ามันขัดขืนก็ยิงทิ้งซะคนของเรามีตั้ง20-30 คนจะกลัวอะไรกันละวะ
ไอเสือชาติตวาดลั่นอย่างหัวเสียเพราะตอนนี้มันกำลังกกสาวๆอยู่สาวๆที่เช่าตัวมาจากหอคณิกาถึง2 คน เมื่อเข้ามาใกล้ซุ้มโจรพวกมันก็ดักซุ่มอยู่สองข้างทางก็แสดงตัวออกมาพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้า
เฮ้ยหยุดอยู่ตรงนั้นนะถ้าไม่อยากจะตาย
เลิศก็หยุดตามที่มันสั่ง
ลงมาให้หมดถ้าไม่อยากตายก็รีบไปซะไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าเนี่ยไม่เตือน แล้วทำไมข้าต้องลงไปด้วยล่ะวะ อ้าวไอ้นี่พูดอย่างนี้หาเรื่องตายแล้วมึง
ปากกระบอกปืนนับสิบเล็งมายังคนทั้งสามเลิศยิ้มเกรียม
พวกมึงคิดว่าจะทำอะไรพวกกูได้ละวะเก่งจริงก็ยิงเข้ามาสิ
ปืนนับสิบพร้อมกับปล่อยกระสุนออกมาแต่ทว่ามันกลับสับไม่แตก ลูกกระสุนด้านขึ้นมาพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์ทันใดนั้นทั้งสามก็ยิงเรียงตัวพวกมันดับดิ้นตายอยู่ตรงนั้น
ลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่น่ะเฝ้าเกวียนอยู่ที่นี่นะ เอาไปแอบแอบหน่อยก็แล้วกันอ้าวก็ข้าจะมาแก้แค้นในเพื่อนของข้าเอ็งจะให้ข้าแอบทำไมกันละวะไอ้เลิศ
ข้ากลัวมันสองตัวเนี่ยจะได้รับอันตรายถ้าเกิดพวกมันยิงมาจะโดนลูกหลงเอาลุงผู้ใหญ่เอาไปแอบก่อน
อ๋อเออ
แล้วไม่ต้องตามมานะเกิดมันได้ยินเสียงปืนขึ้นมามันจะตื่น
นี่เอ็งหลอกข้ามาแต่ไม่ข้าเข้าไปอย่างนั้นนะหรือ
เอานะถ้าเจอมันแล้วเดี๋ยวข้าจะจับตัวมันเอาไว้ให้ลุงผู้ใหญ่ไปยิงทิ้งเล่นเลยเอาเป้า
เออเอาอย่างนั้นก็ได้วะ
ว่าแล้วทั้งสองก็หลบอยู่หลังต้นไม้คนละฟากเมื่อพวกมันวิ่งออกมาจากด้านในของซุ้มโจรอีก10 กว่าชีวิตทั้งคู่ก็ดักยิงเรียงตัวลูกซอง5 นัดยิงกันทีก็ตายนับสิบแล้วเพียงไม่นานเสียงโฮกฮึมก็ดังขึ้นจากด้านในมันร้องอย่างบ้าคลั่งก่อนที่ไอ้ลายตัวมหึมาจะกระโจนออกมาทั้งสองที่ประทับปืนขึ้นกับซอกไหล่อยู่ก่อนแล้วก็ส่งกระสุนออกไปทั้งหมด คนละ5 นัดหมดรังเพลิง แต่กระสุนทั้ง10ไม่สามารถจะทะลุทะลวงผ่านเข้าผิวหนังมันได้เลยเลิศจึงตัดสินใจโยนปืนทิ้งเหลือแต่กริชอาคมวิ่งออกไปท้าทายมันอย่างไม่เกรงกลัว
ไอเด็กเมื่อวานซืนมึงเป็นใครวะจึงได้กล้าดีมาฆ่าลูกน้องกูตายเกลื่อนแบบนี้
มึงจำไม่ได้แล้วหรือไอชาติ ไอชาติหมา มึงฆ่าพ่อแม่กูเมื่อ10 ปีก่อน เอาวัวควายกูและทรัพย์สินเงินทองของพ่อแม่กูไปจนหมด วันนี้กูจะกลับมาเพื่อล้างแค้นให้พ่อแม่ของกู มึงเตรียมตัวตายได้เลย ผู้ใหญ่ทองดีวิ่งเข้ามาหลังต้นไม้ที่ไอ้ก้านมันยืนอยู่ เฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อ เจ้าเลิศยืนสั่นสะท้าน ก่อนที่ขนสีเหลืองส้มสลับดำจะผุดขึ้นตามตัว ร่างกายของมันแปรไปเป็นเสืออย่างรวดเร็ว
มึงก็ไม่เลวนี่หว่า แบบนี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย
พูดจบเสือสองตัวกระโจนเข้าห้ำหั่นกัน ส่วนสัตว์ใหญ่ทั้งสองตัวสู้กัน เสียงร้องคำรามด้านสถานป่า
เราจะเอายังไงกันดีวะ เราจะไปช่วยไอ้เลิศมันได้ยังไง เอ็งน่ะเป็นเสือได้ไหม
ได้สิพ่อเฒ่า แต่งานเนี้ยไอ้เลิศมันขอว่ามันจะสะสางแค้นด้วยมือของมันเอง ข้ากำลังดูอยู่ว่าถ้ามันเพลียงพล้ำน่ะก็จะเข้าไปช่วยมัน
ข้าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าไอ้เลิศมันจะเก่งขนาดนี้ มันต้องอย่างนี้สิหลานข้า
ดูท่าลุงผู้ใหญ่เนี่ยจะรักไอ้เลิศเพื่อนของข้ามากเลยนะ
บะ มันของแน่อยู่แล้ว อีกหน่อยมันก็จะเป็นลูกเขยของข้า ข้าก็จะยกสมบัติของข้าทั้งหมดให้กับมันกับผู้ซ้อน แล้วจะให้มันขึ้นเป็นผู้ใหญ่แทนข้า ข้าน่ะแก่แล้วจะได้พักเสียที
เมื่อได้ยินดังนั้น ความริษยาในใจก็เกิดคลุกกลุ่นขึ้นมา ราวกับน้ำมันที่รดราดลงบนกองไฟ มันภาวนาว่าขอให้เพื่อนรักของมันเพียงพล้ำไปเสียทีเถอะ มันจะเข้าสวมรอย จะได้จัดการไอ้เสือชาติแทน เมื่อมันจัดการมันได้ มันก็คือฮีโร่ สมบัติกับลูกสาวของผู้ใหญ่ทองดี จะไปไหนเสีย ทางด้านเลิศนั้นตัดสินใจที่จะใช้วิชาสุดยอดหัวใจสมิง ซึ่งตอนวิชานี้ไอ้ก้านไม่ได้เรียน หลังจากที่มันเห็นแล้ว ค่อยคิดหาวิธีแก้ตัวทีหลังก็แล้วกัน เสือเจ้าเลิศกระโจนตัวขึ้นในอากาศ ได้สูงราวกับเหาะเหินได้ ก่อนที่จะแยกร่างเป็นเสือนับ10ตัว กระโจนลงมา สมิง10ชีวิตที่ตรงเข้ามาล้อม และห้ำหั่นไอเสือชาติ มันเห็นอย่างนั้นถึงกับตะลึงไม่ต่างจากไอ้ก้าน นั่นทำไมข้าถึงทำอย่างนี้ไม่ได้ อาจารย์ลำเอียง อาจารย์ลำเอียง อาจารย์ไม่ได้สอนวิชาหัวใจสมิงให้กับข้านี่วาทำไม ทำไมเขาถึงทำไม่ได้ ความริษยายิ่งทวีขึ้นมาก มันพยายามสะกดกั้นกัดกรามจนขึ้นสันนูน ด้านเสือไอชาติ ขณะนี้มันกำลังงุนงงอยู่ ว่าตัวไหนที่เป็นตัวจริง ตัวไหนที่เป็นสมิงจำแลง มันกระโจนใส่ตัวนั้นกระโดดกัดตัวนี้ พอถึงตัวมันก็หายวับไป เป็นอย่างนี้อยู่นาน จนกระทั่งมันเริ่มจะเหนื่อยอ่อน และแล้วก็มีสมิงตัวหนึ่งกระโจนตัวขึ้นไป แล้วก็กลายร่างเป็นเจ้าเลิศ ขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังของมัน เขาดึงเอากริชอาคมในมือที่ส่องแสงประกายเรืองๆออกมา จ้วงแทงเข้าที่คอของมัน ก่อนที่จะกระชากขึ้นมา จนหลอดลมของมันขาด ไอเสือชาติไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้อง มันล้มตึงลงไป เลือดพุ่งกระฉูดเปิดเลอะไปทั่วร่างของไอ้เลิศ ร่างเสือนั้นค่อยๆคืนมาเป็นเสือชาติ ขุนโจรผู้ชั่วช้า ตายแล้วมันตายแล้วจริงๆ ทั้งสองที่แอบดูอยู่ก็วิ่งออกมา สองคนสองอารมณ์ ผู้ใหญ่ทองดีใจเป็นอย่างมาก ที่เลิศเป็นฝ่ายชนะ แต่ไอ้ก้านมันกลับตรงรี่เข้ามา ถามเพื่อนอย่างไม่พอใจ
ทำไมมึงถึงใช้วิชานี้ได้ ทำไมกูถึงทำไม่ได้ ข้าก็ไม่รู้ ข้าก็ทำตามแบบที่อาจารย์สอนนั่นแหละ เอ็งลองทำดูสิ วันหลังอาจจะทำได้ก็ได้นะ ข้ากับเอ็งก็เรียนอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตัวติดกันทุกวัน แล้วทำไมอาจารย์ถึงจะมาสอนวิชานี้ให้ข้าคนเดียว โดยที่เอ็งไม่เห็นละวะ ถ้าสอนก็ต้องสอนด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ข้าก็ใช้วิชาเหมือนกับเอ็งใช้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะความแค้นที่มันสะสมถึงขีดสุด เหตุการณ์แบบนี้จึงได้เกิดขึ้นก็ได้ แน่นะ อาจารย์ไม่ได้ลำเอียงแอบสอนเองแต่เพียงผู้เดียวนะ
ทันใดนั้นเสียงอาจารย์ปรังก็ดังขึ้น
บ้าไอ้ศิษย์ชั่ว มีหน้ามาว่าข้าลำเอียง
อาจารย์ อาจารย์ ทั้งสองอุทานขึ้นพร้อมๆกัน หันกลับไปก็เห็นอาจารย์ปรัง ยืนอยู่ในชุดผ้าพื้นเมืองสีน้ำตาล สะพายย่ามสีขาวหม่นของแก หนวดเคราสีขาวเมื่อยามต้องลม พลิ้วไสวดูแล้วช่างเข้มขลัง แต่ก็เจือแววตาเมตตา
อ้าว สหายรัก มาได้ยังไงกันละวะเนี่ย ข้าก็มาดูศิษย์ของข้านะสิ เผื่อมีอะไรที่จะต้องช่วยเหลือ ก็จะได้ช่วยได้ อ้าว ถ้าอย่างนั้นไปเถอะไอ้เลิศ มันจัดการเรียบร้อยแล้ว เราไปที่บ้านของข้ากันเถอะ
ว่าแล้วทั้งสี่ก็เดินทางกลับ โดยที่ทิ้งสาวที่มาจากหอคณิกา กรีดร้องด้านในด้วยความกลัว